ก็คือต้นไม้นี่เองที่ว่าคนเขาก็จะมาถ่ายรูปกันนะคะ คือแถวยาวไปถึงนู่นเลยอะค่ะ โอ้ my god โอ้ โอ้ my god เกิดอะไรขึ้น โอ้ยโอ้ย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ใจกลางเมืองของนิวยอร์ก แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นช่วงกลางคืนค่ะ เดี๋ยววันนี้โอ้มืดมืดจริง เดี๋ยวรอไฟเข้าก่อนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราขับรถรอบๆเมืองนะคะ เราก็จะโชว์บรรยากาศรอบเมืองยามค่ำคืน ข้างหน้าเราก็คือ World Trade Center นะคะ เห็นความสูงไหมเอ่ย คือแบบสูงมาก อันนี้ที่เราเห็นก็คือยอดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือฐานของมันนั่นเอง อันนี้นั่นเองนะคะคือ World Trade Center
I never took you for a one night stand, and I was hoping to see you again, yeah.
เดี๋ยวจะพาไป Rockefeller นะคะ มันก็จะเป็น building ที่มีชื่อเสียงที่นี่นะคะ ส่วนมากมันก็จะคล้ายๆกับที่ช้อปปิ้งแล้วก็เป็นแบบคล้ายๆกับออฟฟิศชื่อดังหรือว่ารายการทีวี เขาก็จะตั้งอยู่ที่ Rockefeller ค่ะ และที่โด่งดังนะคะ ทุกปีก็คือเขาก็จะจัดเทศกาลคริสต์มาสแล้วเขาจะมีต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่มาตั้งไว้ทุกปีให้ทุกคนได้ถ่ายรูปกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช็อป Longchamp ข้างๆนะคะ คืออยากจะบอกว่าช็อปเยอะมาก คล้ายๆลูกบอลลูนเนาะ เห็นไหมคะ ก็จะมีคนมาถ่ายรูป แล้วก็จะมีกล่องของขวัญด้วย อันนี้ก็จะเหมือนรถสามล้อบ้านเราเลยนะคะ ไว้ให้นักท่องเที่ยวค่ะ โอ้โอ้คนเยอะมาก คือไม่คิดเลยว่าช่วง นี้คนจะเยอะขนาดนี้นะคะ โอ้เห็นไหมคะข้างหน้าเราไฟวิบวับเลยอะสำหรับแบบคนใน America ถือว่าเป็นเทศกาลที่แบบยิ่งใหญ่มากเลยอะค่ะเขาก็จะแบบได้อยู่กับครอบครัวได้หยุดงานนานๆแล้วก็แบบฉลองดื่มกินอะไรกันเที่ยวเล่นกันสนุกสนานเลยนะคะ คือที่เราเห็นคนเยอะขนาดเนี้ยเพราะว่าเขาออกมาดูต้นไม้คริสต์มาสกันนะคะเนี่ย ดูสิ อ๋อเห็นไหมคะข้างหลัง ก็คือต้นไม้นี่เองที่ว่าคนเขาก็จะมาถ่ายรูปกันนะคะ คือแถวยาวไปถึงนู่นเลยอะค่ะ โอ้ my god โอ้ โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นโอ้ยโอ้ย โอ้ยดูสิคะ โอ้ย คือแบบเด็กแว้นน่ะ คือแก๊งมอเตอร์ไซค์ <laughs> ไม่อยากจะ โอ้ แก๊งมอเตอร์ไซค์ของนิวยอร์กนะคะเนี่ย ประเด็นคือ รถไปไม่ได้ค่ะติดแก๊ง เขาก็เลี้ยวไปแล้วนะคะ แวะร้านพิซซ่าแป๊บนะคะร้านพิซซ่าที่เรากินนะคะก็จะเป็นร้านเล็กๆอยู่ตามข้างทางเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะว่าเป็นยังไง นี่คือนิวยอร์กอ่ะเราจะเห็นร้านพิซซ่าร้านเล็กๆอย่างเงี้ยกระจายทั่วเลยนะคะคือเป็นร้านพิซซ่าสะดวกซื้อคือซื้อได้ทุกที่ทุกเวลา พิซซ่าก็มาแล้วค่ะเดี๋ยวจะ ให้ดูนะคะพิซซ่าที่เราซื้อ สำหรับร้านเล็กๆสะดวกซื้อก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้พิซซ่า1ชิ้นนะคะ2เหรียญก็คือ60 บาทนะคะ อร่อยค่ะอร่อยพิซซ่าที่นี่อร่อยทุกร้านเลยนะคะเท่าที่กินมา เรายิ่งแบบเขาก็จะอุ่นมาแบบร้อนๆมันก็คือจะแบบกรอบ มันก็คือรสชาติมันก็จะแบบเวลาอุ่นมาร้อนๆนี่คือแบบอร่อยมากเลยนะคะสำหรับพิซซ่าที่เนี่ยคนที่เนี่ยเขาก็จะไม่กินกับซอสมะเขือเทศเหมือนบ้านเรานะคะเขาก็จะแบบ กินแบบสดๆที่เขาแบบให้มาเลยค่ะ อืม เนี่ยพอออกมาตอนกลางคืนเห็นไหมคะ ขอบตรงขอบตาอะไรมันก็จะแบบดำๆด่างๆหน้ามันก็จะแบบ สดๆเลยแบบเนี้ย แล้วก็แบบทั้งคลิปอะก็จะเห็นหน้าแบบนี้นะคะ ก็ต้องแบบทำใจนิดนึง ก็จะเป็นพิซซ่าหน้าเพปเปอโรนีแล้วก็หน้าเห็ดนะคะ แป้งที่เนี่ยคนนิวยอร์กเขาจะกินแป้งบางกันนะคะ ส่วนมาก แต่ว่าที่ไทยส่วนมากจะกินแป้งนุ่มเนาะใช่ไหม เรากินพิซซ่ากันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขับรถพาทัวร์รอบๆนิวยอร์กนะคะ
Jingle bells ringing in my ear.
เราก็จะเริ่มเห็นต้นไม้แล้วนะคะ
Dear Frosty the Snowman is all around town.
ถึงแล้วต้นหนึ่ง
Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of
ดูข้างหน้านั่นสิไฟเต็มเลยค่ะ
dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh.
โอ้ยดูสิคะมีมอเตอร์ไซค์ด้วย อยากจะบอกว่าหาดูยากมากเลยค่ะ มอเตอร์ไซค์ อันก็ข้างๆเราก็จะเป็นช็อปไนกี้นะคะ คือคนส่วนมากที่มานิวยอร์กอะหลักๆก็จะแบบ มาช้อปปิ้งอะไรพวกเนี้ยค่ะ เพราะว่าของแบรนด์เนมต่างๆอะคือเขาก็จะรวมไว้ที่นี่หมดเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นร้านอาหารที่เขาออกมาตั้งข้างนอกนะคะร้านอาหารแบบนี้มันก็จะเป็นแนวแบบ กึ่งร้านอาหารกึ่งบาร์ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ผึ้งก็จะพาไปดู Williamsburg Bridge นะคะ ก็จะเป็นสะพานชื่อดังของที่นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสะพานที่เนี่ยจะเป็นยังไง เห็นสะพานไหมคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ สะพาน Williamsburg Bridge นะคะ คนที่เนี่ยเขานิยมแบบ ปั่นจักรยานเนาะ ขึ้นสะพานแล้วค่ะ
Ooh, oh, oh, yeah.
จริงอ่ะสะพานวิลเลียมเบิร์กบริดจ์มันมีชื่อเสียงนะคะสำหรับแบบพวกนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมาถ่ายรูปแล้วก็มาเดินเล่นกันทัชมาฮาลทัชมาฮาลไม่ใช่ อันนี้มันก็จะเป็นของศาสนาฮินดูนะคะ คล้ายๆกับโบสถ์ของฮินดู และเราก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันนะคะ และสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ผึ้งก็พาทัวร์ใจกลางนิวยอร์กยามค่ำคืน หากเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบ สามารถกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กันได้นะคะ คลิปหน้าผึ้งจะพาไปไหนเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
Dancing round the Christmas tree, wishing all a Merry Christmas. Dancing round the Christmas tree, wishing all a Merry Christmas.